ในสนามรบ ที่ทุกคนคิดว่าจะต้องพบกับความเจ็บปวดจากภาวะสงคราม จนถึงขั้นสละชีวิตตัวเอง แต่บางครั้งที่นอกเหนือจากความคิดนั้น ภัยพิบัติกับชีวิตไม่ได้มาจาก สะเก็ดระเบิดหรือกระสุนปืนจากการสู้รบเสมอไป สวัสดีครับพี่น้อง ชาวส่องผีแล้วก็ผู้ที่ กำลังสนใจติดตามรับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์นะครับ ตายคามือ สุดยื้อชีวิตที่เป็นหัวข้อที่ผมตั้งขึ้นนะครับ คำว่าตายคามือก็คือ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมช่วยเหลือ กู้ชีพเพื่อนนะครับแต่ก็ หมดความสามารถนะครับในการช่วยเหลือในการกู้ชีพ แล้วก็ในที่สุด เพื่อนที่ได้รับการกู้ชีพก็ หมดชีพ ไปต่อหน้าต่อตานะเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองห้าสามหนึ่ง หรือประมาณสี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา ตอนนั้นกับผมเพิ่ง เรียนจบ ใหม่ๆแล้วก็เข้ารับราชการได้ราวปีเศษ ในช่วงพ.ศ.นั้น ประเทศเพื่อนบ้านของเรากัมพูชายังถูกครอบงำโดย เพื่อนบ้าน ฝั่งเวียดนาม ผมและเพื่อนๆที่เพิ่งบรรจุเข้ารับราชการทหารใหม่ๆจำเป็นต้องเดินทางไปปฏิบัติราชการชายแดนผมประจำอยู่ที่ฐานปืนใหญ่แห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี พื้นที่นี้น่าจะเป็นที่ ติดต่อกับจังหวัดสุดท้ายของกัมพูชา ที่ยังอยู่ภายใต้การนำของเขมรแดงดังนั้นจึงถูกกำลังฝ่ายรัฐบาลบุกอย่างหนัก ในการเข้ายึดพื้นที่และก็ควบคุม หวังว่าเมืองไพลิน จะเป็นเมืองสุดท้ายที่เขาจะต้องยึดให้ได้ โดยการช่วยเหลือด้านการทหารจากทางเวียดนามฝ่ายไทยจึง จำเป็นต้องตรึงกำลังแนวชายแดนอย่างเต็มพิกัดเช่นกัน เพราะฝ่ายตรงข้าม มีการกวาดล้างกันอย่างหนัก และมีการรบกันทุกวัน พวกเราเป็นวัยรุ่นทหารหนุ่มที่ถูกให้ออกปฏิบัติรักษาอธิปไตยของชาติ หากมีการลุกล้ำอธิปไตย ในการไปนอนเฝ้าแนวชายแดนเพื่อป้องกันไม่ว่าจะเป็นการลุกล้ำจากกำลังฝ่ายไหนเข้ามาก็ตาม เรื่องมันมีอยู่ว่าการไปอยู่ในป่าเป็นการเข้าค่ายพักแรมในฐานทหารในลักษณะกึ่งถาวรเมื่อกำหนดขอบเขตที่พักแรมแล้ว ทุกคนจะต้องจัดทำที่พักแรม เป็นบ้านพักของตัวเองในจุดที่ใกล้ที่ปฏิบัติงานมากที่สุด ผมเองเป็นทหารสื่อสาร ทำงานที่ทำงานจะเป็นหลุมบังเกอร์ติดตั้งเครื่องมือสื่อสาร ที่มีการป้องกันอย่างหนาแน่น ในพื้นที่รอบๆไม่ไกลนัก เราเลือกพื้นที่สร้างกระต๊อบสำหรับที่พักส่วนตัว แยกกันเป็นแนวโดยรอบ ผมจับมือกับเพื่อนซึ่งถือว่าเป็นคู่บัดดี้เพื่อสร้างบ้านอยู่ด้วยกัน เราได้หญ้ามุงหลังคา และก็ไม้หน้าสามมาจำนวนหนึ่ง เราตัดสินใจยึดเอาตอไม้เป็นรอยตัดตรง ซึ่งเป็นที่ตั้งบ้าน เพียงเพื่อคิดว่าไม่ต้องทำโต๊ะให้ยาก โดยยกขึ้นเตียงนอนระหว่างตอไม้ซ้ายขวา คนละเตียง และยกหลังคาค่อมเป็นกระท่อมราวสามเมตร ห่างจากบังเกอร์สื่อสารราวหกเมตร ซึ่งสามารถได้ยินเสียงและเฝ้าฟังวิทยุ และปฏิบัติงานได้ทันที ผมเองไม่เคยเชื่อว่าจะมีคนที่กล่าวถึงว่าต้นไม้หรือว่าตอไม้จะมีเจ้าที่เจ้าทางอะไรที่แข็ง เพราะว่าไม่เคยเชื่อในเรื่องนั้นอยู่แล้ว หลายเดือนผ่านไปการปฏิบัติงานของเราก็ปฏิบัติงานไปตามปกติ การอยู่อาศัยในกระท่อมไม่มีปัญหาอะไร ก่อนเข้านอนกับผมเองก็ไหว้พระปกติ ตามที่พ่อแม่สอนมา อยู่มาวันหนึ่งประมาณเดือนที่ห้า ผมเข้านอนราวสี่ทุ่ม ส่วนเพื่อนผมเอง สมมติว่ามันชื่อยูก็แล้วกัน ยังทำหน้าที่สับน้ำแข็ง ในยุคนั้นไม่มีน้ำแข็งหลอดเหมือนปัจจุบัน การดื่มสุรา จะต้องมีคนคอยบั่นน้ำแข็งสำหรับผสมเหล้า แล้วก็ดูแลนั่ง กับรุ่นพี่ที่นั่งดื่มที่ศาลารับประทานอาหารด้านหน้าห้องพัก ห่างไปทางด้านหน้าประมาณห้าเมตร ผมจำได้ว่ายูเข้านอนเข้ามาในห้องพักประมาณตีหนึ่งกว่าๆในลักษณะของ เอ่อมีอาการเมาเล็กน้อย แต่ไม่มากนักเพราะว่าพวกเรายังเด็กใหม่อยู่ยังไม่ค่อยจะดื่มเท่าไหร่ผมได้ยินเสียงนอนกรนปกติ ก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่แล้ว ราวชั่วโมงกว่าๆประมาณตีสองเห็นจะได้ ยู เริ่มกรนดังขึ้น ดังขึ้น จนกระทั่งบางครั้ง ผมลุกขึ้นปลุกเฮ้ยเฮ้ยเบาๆหน่อยสิวะได้สักพัก ก็ดังขึ้นมาอีกคราวนี้ดังมาก ขนาด ไม่ใช่เสียงโกนนะครับ มันเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเสียงร้องละเมอ เออ นานๆแบบนานมาก ผมทนไม่ไหวลุกขึ้นเดินขึ้นมาปลุกยูยู ทีนี้ มันไม่ตื่นมันไม่หยุดนะครับยิ่งร้องยาวขึ้นกว่าเดิมไม่ได้การแล้วผมตัดสินใจจับตัวตั้งขึ้นแล้วเขย่า ไม่ว่าจะทำอะไร ก็ไม่หยุดร้อง ผมเริ่มเสียขวัญ ถ้าอาการแบบนี้บ้านผมเรียกว่า ไหล ไหลแน่ๆ การร้องไม่หยุดอาจจะทำหายใจไม่ให้หายใจไม่ได้ เพราะการอ้าปากตลอดเวลา ท่านก็ลองทำดู ผมตัดสินใจ ไปเรียกรุ่นพี่ที่นั่งดื่มอยู่ที่ครัว ก็มีคนบอกว่าเอาน้ำไปสาดเอาน้ำไปสาด ผมรีบตักน้ำมาราด ก็ยังไม่หยุดร้อง ยูยูยู ผมเอามือเขย่าต่อ เมื่อไม่เห็นท่าทีว่าจะหยุด พี่ๆก็ไม่สนใจเข้าใจว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมีเพียงผมตะโกน ไปข้างบ้านซึ่งเป็นบ้านหัวหน้าของพวกเรา พี่อัดพี่อัดพี่อัดยังนั่งอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบอย่างไม่สนใจใยดีผมเลย ผมได้รับคำตอบเพียงว่า ปลุกมันให้ตื่น จนในที่สุด ผมก็หมดหวังในการปลุก ภาพที่เห็นไอยูดิ้นชักกระตุกสะอึกเป็นจังหวะห่างขึ้น ผมตะโกน พี่อัด พี่โมดพี่พร้อมมาช่วยกันหน่อยไอยูมันจะตายแล้ว ไม่มีใครสนใจผมเลย ผมเรียกอีกครั้งพี่อัดพี่อัดมาช่วยหน่อย คำตอบต่อมา มึงไปตามหมอ มึงไปตามหมอกันนั้น ก็ยังอ่านหนังสือต่อ ผมยังไม่ละมือจับไหล่ไอ้ยูเขย่าปลุกต่อในที่สุด เพื่อนก็อ่อนล้าหลับลงคามือ ผมเข้าใจว่าหนึ่งมันหายละเมอและก็หลับต่อ สอง มันหยุดหายใจและตาย ผมคิดว่าเป็นข้อสองเพราะอาการมันทิ้งตัว และหัวใจหยุดเต้น ไม่มีลมหายใจออกทางจมูกเลย ผมตั้งสติได้ตะโกนต่อ พี่ พี่ พี่อัด ไอยูมันน็อก มาดูเร็วๆ ได้ยินเสียงตอบกลับมาว่า มึงไปตามหมอมา ผมออกจากหน้าบ้าน วิ่งไปที่ตอนพยาบาลซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกห่างจากที่พัก ผมประมาณร้อยเมตร จำได้ว่าไอ้หมอมันชื่อไอ้ดอน เพื่อนรุ่นเดียว ที่อยู่เหล่าแพทย์ ไอ้หมอมาถึง รีบฉายไฟเปิดม่านตาดูแล้วก็ขย่มปั๊มหัวใจ ตอนนี้รุ่นพี่และหัวหน้าเดินเข้ามาดู อ่า มึงไปบอกผู้กอง และตามรถมาเร็ว กูจะเอามันไปส่งโรงพยาบาล ไอ้ดอนหมอรุ่นเดียวกันสั่ง ผมรีบไปเรียกผู้กอง แล้วก็ช่วยกันยกขึ้นเปสนาม หามไปขึ้นรถ เป็นไงบ้างไอ้หมอ ชีพจรอ่อนมากว่ะ จะไหวหรือเปล่าไม่รู้ จากนั้นประจำฐานก็วิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว เพื่อจะนำไอ้ยูส่งโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลโป่งน้ำร้อน ซึ่งระยะทางราว ยี่สิบ กว่ากิโล ทางลูกรังผสมกับลาดยางเล็กๆ ตามแนวชายแดน ไม่มีสัญญาณชีพเลยครับ คำเดียวที่แพทย์เวรโรงพยาบาลพูดว่า เด็ด นั่นเป็นคำที่สะเทือนใจเรามาก พวกเราหมดหวังเลยเหรอครับหมอ ผมมองหน้าไอ้หมอ และดูที่ม่านตา ซึ่ง ดูที่ม่านตาเพื่อนอีกครั้ง เฮ้ยหมอ มึงให้แพทย์เขาช็อตหน่อยได้ไหม กูบอกแล้ว เขาบอกว่ามันเสียมาเป็นชั่วโมงแล้ว ช่วยอะไรไม่ได้ สิ่งที่ผมเห็นตอนนั้นก็คือ ผู้ช่วยพยาบาลเอาผ้ามาคลุม แล้วเข็นไปอีกห้องหนึ่ง ซึ่งทุกอริยบทในสายตาของผม และเพื่อนหมอตลอดเวลา สิ่งสุดท้ายที่ผมเห็นคือพยาบาลเอาสารอะไรมาฉีด สักอย่างเข้าในร่างกายของเพื่อน แล้วก็เดินจากไป มีเพียงผมและไอ้หมอ ยังคงยืนงง สงบนิ่ง พูดไม่ออก พวกเรากลับมารายงานผู้กองตอนตีห้ากว่าๆทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างเร็วมาก ผู้กองกังวลอยู่สักพักหนึ่ง ก่อนที่จะสั่งให้ทุกคนดำเนินการต่อไป นี่เป็นการสูญเสียครั้งแรกที่เกิดขึ้น บนฝ่ามือของกระผมเอง ตั้งแต่วันนั้นมานะกระผมรู้สึกว่า มีความผิดที่ช่วยเหลือเพื่อนไม่ได้ไม่สามารถที่จะ ทำให้ฟื้น กลับขึ้นมาหายใจได้ กับผมมุ่งมั่นนะครับทุกครั้งที่มีการ อบรมการกู้ชีพ ไม่เคยขาดเชื่อมั่นว่าตัวเองต้องทำให้ได้ กับผมสนใจกระทั่งการรักษาขั้นต้นในคู่มือพยาบาลสนามและรักษาโรคต่างๆเบื้องต้น แรกเลยคิดว่าจะใช้กับคนที่จะถูกยิงหรือสะเก็ดระเบิดจากภาวะสงคราม ไม่เคยคิดว่าจะกู้ชีพกับคนที่ปกติ ไม่มีสัญญาณอะไรเลยว่าจะมีการตายเกิดขึ้นแต่นั่นเป็นเรื่องที่ เรา พบอยู่เสมอ นี่แหละครับ เป็นที่ไปที่มาที่ผมตั้งชื่อว่าตายคามือสุดยื้อชีวิต มันเป็น ประสบการณ์การ ช่วยเหลือชีวิตเพื่อนคนแต่ในที่สุด เราก็ช่วยเหลือไม่ได้นะครับ หลายๆอย่างที่เราเห็นนะมันสะเทือนหัวใจนะครับมันสะเทือนหัวใจ นะครับเพื่อนที่ หลับนอนด้วยกันอยู่ด้วยกันมา ร่วมครึ่งปีนะก็ต้องมาเสียชีวิต จาก อาการ ใดอาการหนึ่งโดยที่ ไม่มีเหตุ ไม่มีเหตุผลเลยว่ามันจะต้องตายง่ายดายขนาดนั้น จริงๆอยู่อาการไหลตายที่เราว่าไหลตายเนี่ยบางคนก็บอกว่านอนตายเฉย แต่จริงๆก่อนที่มัน ก่อนที่จะตายนะ ผมเองก็ ไม่คิดว่ามันจะตายแบบเงียบๆนะบางคนเขาบอกว่า มันเกิดจากอาการฝันร้ายแล้วก็ละเมอนะครับคนเก่าคนแก่โบราณโบราณเนี่ยคนที่ละเมอร้อง กลางดึกบ่อยๆเขาจะแก้โดยการเอามีดพร้า มีดขนาดใหญ่ มาไว้ใต้ที่นอนไม่รู้ว่าธาตุเหล็กหรือแร่เหล็กอะไรเนี่ย มันจะมาช่วย ในเรื่องการ ไม่ทำให้ละเมอได้ แต่ ก็เป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับ ในทางลี้ลับในทาง สิ่งที่จะเกิดขึ้นใน ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ แต่ทางด้านการวิจัยเขาบอกว่ามันอาจจะเกิดจาก อาการของเอ่อของมนุษย์ ที่มีอาการเกี่ยวกับ จมูกโพรงจมูกหรือว่าการหายใจหรือว่ามีอะไรเข้าไปติดในหลอดลมอย่างเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะอดีตหรือปัจจุบัน อาการนี้ ก็ยังพบบ่อยนะครับพบบ่อยแม้กระทั่งปัจจุบันก็ยังมีการ เอ่อนอนอยู่ดีๆตื่นเช้ามาไม่มีชีวิตแล้ว แต่ ในช่วงที่เขาจะสิ้นลมหายใจนั้นมันจะต้องมีอาการกระตุกนะครับชักกระตุกซึ่งเพียงแต่ว่ามันเป็นเวลาที่เขานอนแล้วก็ไม่มีใครเห็นเท่านั้น หากมีการเห็นนะถ้าเกิดเราช่วยถูกวิถีทาง ปั๊มหัวใจเป็น เป่าลมเข้าปากได้มันอาจจะฟื้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลทันอันนี้ ก็จะสามารถช่วยให้กลับมาชีวิตมีชีวิตได้ปกติขั้นต่อไปก็คือ การรักษาการตรวจดู การเต้นของหัวใจการไหลของโลหิต ว่ามันเข้าหัวใจได้ ปกติหรือเปล่า ก่อนที่จะเกิดความสูญเสียนะครับหากพบว่าคนในครอบครัวของเราเนี่ยมีอาการสุ่มเสี่ยงนะครับทางนี้ ก็จะต้องไปตรวจเช็คหัวใจนะครับ ตรวจดูร่างกาย อาการสิ่งบอกเหตุพวกนี้ เรามักจะเห็นบ่อยๆนะครับอย่างเช่น คนที่ชอบนอนละเมอนะครับนอน ดึกๆมา คนที่นอนอยู่ข้างๆเกิดมีอาการร้องขึ้นมาอย่างนี้นี่คือสิ่งบอกเหตุนะครับ อย่าชะล่าใจมันอาจจะนำไปสู่ความตาย ก็ อาจเป็นได้เรื่องเล่านี้ เล่ามาจากพื้นฐานของความจริงจากประสบการณ์ชีวิตนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมจะหาสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังต่อไป สวัสดี